สวัสดีค่ะพบกับคลิปวิดีโอที่3นะคะ คลิปนี้นะคะจะมาพาถัก จากตรงนี้นะคะ ลงมาด้านล่างเป็นช่วงหน้าอกและก็ช่วงแขนนะคะ เวลาถักแล้วก็ถักลงแบบนี้นะคะพลิกกลับแบบนี้ เริ่มต้นนะคะเราก็ ทำปมไหมค่ะก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอามาต่อกับ ดอกที่เราถักไว้นะคะ โดยเราจะต่อจุดกึ่งกลางระหว่างดอกนะคะ1ดอกนะคะจะมีอยู่5ช่องนะคะ1 2 3 4 5นะคะ เราจะเริ่มที่ ตรงกลางนี้นะคะ โดยการแทงลงที่โซ่ ตรงกลางของโซ่5แล้วก็เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่3ผ่านหัวเข็ม ทำพอ1คอ แบบนี้ โซ่1ทำพอ1คอ2หลักนะคะในช่องถัดไป โซ่1ช่องนี้นะคะเราทำ พอ1คอ2ครั้ง โซ่1ขั้นกลางนะคะแล้วก็ พอ1คอซ้ำในช่องเดิมอีก2ครั้ง โซ่1ทีนี้เราจะมาลงตรง จุดที่ว่าเราเชื่อมต่อดอกนะคะตรงกลางตรงนี้นะคะ ทำพอ1คอ2หลัก โซ่1ช่องนี้นะคะเราจะทำเหมือนกันกับช่องนี้ พอ1คอ2หลัก โซ่1ขั้น แล้วก็พอ1คออีก2หลักในช่องเดิม แบบนี้ โซ่1พอ1คอในช่องนี้2ครั้ง โซ่1ช่องนี้นะคะเราจะทำเหมือนกันกับช่องนี้ โซ่1ตรงนี้ก็พอ1คอ2ครั้ง โซ่1ช่องนี้ก็ทำเหมือนกันกับช่องนี้นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็จุดเชื่อมต่อดอกตรงนี้นะคะเราก็ทำพอหนึ่งคอสองหลัก นี่นะคะ แถวที่หนึ่งนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ ระหว่างหนึ่งดอกเราก็จะได้ พอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งพอหนึ่งคออีกสองครั้ง โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอสองหลักนะคะ โซ่หนึ่ง ก็สลับกันไปแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ถักมาจนจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แทงลงตรงนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอสองครั้ง จากนั้นก็ แทงลงตรงโซ่สามที่เราเริ่มต้นนะคะ เกี่ยวไหมผ่านมาแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมด จบแถวที่หนึ่งนะคะต่อไปเป็นแถวที่สอง แถวที่สองเริ่มต้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะคะ จากนั้นก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทำพอหนึ่งคอ ในช่องนี้นะคะ โซ่สอง คราวนี้เราจะทำพอหนึ่งคอแบบ แทงลงด้านข้างนะคะ นี่นะคะ เราจะแทงลงตรงนี้ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา แบบนี้ หลักถัดไปก็ทำเหมือนกันแทงลงด้านข้าง แบบนี้นะคะ โซ่สอง พันหัวเข็ม คราวนี้เราจะแทงลงตรงกลางนะคะระหว่างหลักนี้นะคะ พันหัวเข็ม คราวนี้ก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้สองครั้ง โซ่หนึ่ง ทำพอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดียวกัน จากนั้นก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้ โซ่สอง ทำเหมือนกันกับตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม แทงลงด้านข้าง แทงลงด้านข้าง นี่นะคะ แถวนี้นะคะเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วนะคะ พอถึงตรงนี้พอเราโซ่สองนะคะแล้วก็ แทงลงตรงกลางตรงนี้ ทำพอหนึ่งคอ จากนั้นก็ทำพอหนึ่งคออีก2ครั้งนะคะในช่องนี้ จบแถวที่2โดยการแทงลงที่โซ่3ที่เราเริ่มต้นนะคะ แบบนี้แล้วก็ เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดจบแถวที่2นะคะ แถวที่3นะคะขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม แทงลง ในช่องตรงนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็ม คราวนี้เราจะมาแทงลงระหว่างกลางของ ตรงนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มแล้วก็แทงลงระหว่างกลางของช่องนี้ จะได้ทั้งหมด4หลักรวมโซ่นะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มตรงนี้เราทำเหมือนเดิมนะคะ คือแทงลงด้านข้างแบบนี้ ทำพอหนึ่งคอ โซ่สอง จากนั้นตรงนี้นะคะเราก็แทงลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้นะคะจะไม่แทงลงตรงหลักนะคะ ทำพอหนึ่งคอ ทำพอหนึ่งคอในช่องนี้2ครั้ง โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอในช่องเดิม2ครั้ง ทำพอหนึ่งคอในช่องนี้และช่องนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สอง ตรงนี้ทำเหมือนเดิมนะคะแทงด้านข้าง แถวที่3จะได้แบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็ถักมาจนถึง จุดเริ่มต้นแล้วนะคะพอถึงตรงนี้พอเราโซ่สองแล้วเราก็ แทงลงในช่องนี้ ทำพอหนึ่งคอ แทงลงในช่องถัดไป ทำพอหนึ่งคอ จากนั้นจบแถวที่3โดยการทำ พอหนึ่งคอ ลงในช่องนี้ สองครั้ง แบบนี้ แล้วก็แทงลงที่ โซ่สามแรกที่เราเริ่มต้น เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมผ่าน จบแถวที่3นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่4เริ่มต้นด้วยโซ่3แถวที่4นี้เราจะไม่เพิ่มหลักแล้วนะคะเราจะถัก พอหนึ่งคอ ลายละ8หลักนะคะเหมือนเดิม โซ่3นะคะเราก็ พันหัวเข็มแล้วก็มาแทงลงตรงนี้ตรงช่องตรงนี้ แทงลงช่องถัดไปตรงนี้ ช่องถัดไป จะได้ทั้งหมด4หลักนะคะ รวมโซ่ จากนั้นก็โซ่2ตรงนี้ทำเหมือนเดิม โซ่2ตรงนี้ก็แทงลงไป ตามหลักนะคะตามช่องนะคะ1 2 3นะคะ จากนั้นก็ทำลงในช่องนี้ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดิมหนึ่งครั้ง ทีนี้เราก็ทำในช่องนะคะช่องนี้1 2 3โซ่สอง ตรงนี้ทำเหมือนเดิม นะคะ แถวที่3ก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถว พอจบแถวที่4แล้วนะคะแถวที่5แถวตั้งแต่แถวที่5ขึ้นไปนะคะเราก็ถักเหมือนกันกับแถวที่4เลยนะคะคือจะไม่เพิ่มหลักนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดประมาณ7นิ้วนะคะ วัดจากตรงคอตรงนี้นะคะลงไปด้านนี้นะคะให้ได้ประมาณ7นิ้วนะคะ หรือว่า7นิ้วนิดๆก็ได้นะคะ พอได้7นิ้วแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาดูกันนะคะวิธีเชื่อมต่อวงแขนนะคะ